ทักทายค่ะทุกคนสวยได้ไม่ยากมารายงานตัวกับสาวๆแล้วนะคะ สวัสดีปีใหม่มิตรรักแฟนเพลงทุกคนนะคะ ทั้งพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนแฟนคลับสวยได้ไม่ยากนะคะ ก็เป็นประจำทุกปีนะคะ ที่ผ่านพ้นปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่พี่อ้อมก็จะมาเมาส์มอยหอยกาบให้ฟังกันนะคะว่าสิ่งที่พี่อ้อมชอบใช้ในปีที่ผ่านมาจะมีอะไรกันบ้าง เราไปติดตามกันค่ะว่า My favorite skincare สองพันยี่สิบ ของหญิงพี่จะมีอะไรกันบ้าง เรามาดูตัวแรกของเรากันเลยดีกว่านะคะ ตัวแรกก็เป็นขั้นตอนแรกสำหรับการบำรุงผิว นั่นก็คือน้ำตบนะจ๊ะ ขอโทษด้วยสำหรับน้ำตบที่ยังคงเป็นตัวเดิมยืนหนึ่งมาสองปี นั่นก็คือน้ำตบจาก LA MER ค่ะ น้ำตบจาก LA MER Concentrate ตัวนี้นะคะ ยังคงเป็นน้ำตบในดวงใจ อีกแล้วนะคะสำหรับ เอส เค ทู พี่อ้อมก็ยังใช้อยู่นะคะ เอส เค ทู พี่อ้อมจะใช้ช่วงกลางคืนสำหรับ LA MER พี่อ้อมจะใช้ช่วงกลางวันก็จะสลับกันนะคะ วันไหนใช้ LA MER กลางวันก็จะใช้ เอส เค ทู กลางคืนนะคะ ก็ประหยัดดีค่ะคุณน้องค่ะ และก็ เนื้อของเขานะคะก็จะเป็นแบบว่าหนึบนิดนึง เนื้อของเขาจะคล้ายๆเอสเต้น้องเออเนื้อจะเป็น feel นั้นนะคะ ก็ยังคงชอบตัวนี้อยู่เพราะว่าเขาเห็นผลเรื่อง anti aging สำหรับหญิงพี่ได้ดีมากๆนะคะ น้ำตบปี สองพันยี่สิบ LA MER ตัวเดิมนะ อ่ะต่อไปนะคะเข้าสู่โหมดของเซรั่มนะคะ เซรั่ม ในปี สองพันยี่สิบ ที่พี่อ้อมใช้นะคะ บอกเลยว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นปีของการ รีวิวเซรั่มพี่อ้อมมากๆนะคะ ได้ทดลองได้ใช้เซรั่มแบบเยอะมากจัดหนักจัดเต็มมากจริงๆนะคะ แล้วก็คัดมาว่าสิ่งไหนเนี่ย ที่ชอบที่แบบอยากให้น้องๆเนี่ยได้ไปสอยแล้วก็ซื้อตามกันนะคะ เรามาดูในกลุ่มของ ราคาสบายกระเป๋ากันก่อนนะคะ เซรั่มราคาสบายกระเป๋ามีอยู่ สอง ตัวนะคะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Real Barrier นะคะ Real Barrier ตัวนี้นะคะ จุดเด่นนั่นคือให้ความชุ่มชื่นและก็เสริมสร้างให้ผิวของเรานะคะ แข็งแรงเกาะป้องกันของผิวของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของไฮยาแล้วก็เซรามายนะคะ จึงทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่นและก็มี skin barrier ที่แข็งแรงผิวของเราก็จะแข็งแรงตามไปด้วยนะคะ คือดีมากแก นะคะ เอ่อขออนุญาตตัวนี้พี่อ้อมรีวิวให้แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเซรั่มที่มีส่วนผสมของไฮยานะคะ ตัวนี้ชอบมากนะคะ คือเนื้อของเขาดีอ่ะดูเนื้อ นะคะ ตัวนี้ขออนุญาตไม่พูดมากนะคะ เพราะว่าทำรีวิวให้ชมกันไปแล้วนะคะ ใครกำลังมองหาเซรั่มที่ให้ความชุ่มชื่นนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Real Barrier จ้าอ่ะต่อไปนะคะเซรั่มอีกหนึ่งตัวยังคงเป็นกลุ่มของความชุ่มชื่นอยู่นะคะแต่ตัวนี้ราคาไม่แรงแล้วก็เป็นแบรนด์คนไทยด้วยนั่นก็คือกิฟฟารีนค่ะกิฟฟารีนตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของไฮยาและก็ไนอาเซรามายค่ะเขาช่วยชุ่มชื่นด้วยช่วยเรื่องความกระจ่างใสด้วยนะคะวันไหนแบบหน้ารู้สึกว่ามัน bright มันมันหมองหมองมันไม่ brightening เลยนะคะพี่อ้อมก็จะเลือกใช้เซรั่มจากกิฟฟารีนตัวนี้นะคะเนื้อของเขาก็คล้ายๆกับ Real Barrier เมื่อสักครู่คือหมดบอต่อจริงๆค่ะคุณน้องขา แล้วก็เป็น dropper แบบนี้นะคะราคาก็พอๆกันนะคะอ่ะก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ย bright ขึ้นใครอยากได้เซรั่มที่ชุ่มชื่นด้วย brightening ด้วยนะคะก็กิฟฟารีนได้เลยค่ะตอบโจทย์ราคาสบายกระเป๋ากันไปแล้วต่อไปก็ราคา ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะก็เป็นเซรั่มตัวนี้จาก Fresh นะคะคือเขาให้ความสดชื่นของผิวได้ดีมากพี่อ้อมชอบแบบใช้ตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขามีส่วนผสมของวิตามินซีด้วยวิตามินอ ีด้วยนะคะชุ่มชื่นด้วยกระจ่างใสด้วยนะคะตัวนี้คือหอมกลิ่นนี่แบบ ยืนหนึ่งค่ะคุณน้องค่ะตัวนี้พี่อ้อมก็ ทำรีวิวให้แล้วนะคะเป็นรีวิวในกลุ่มเซรั่ม Fresh มากๆเลยนะคะ กลิ่นแบบ กลิ่นดีเป็นกลิ่นส้ม citrus ที่แบบโอ้ยดีแล้วก็ให้ความชุ่มชื่นที่ดีมากๆนะคะคือเป็นการแบบว่าเตรียมผิวเช้าวันใหม่ที่แบบฟินเฟอร์ต่อไปนะคะอีกหนึ่งตัวสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำตัวนี้ยืนหนึ่งค่ะแม่นั่นก็คือ Kiehl's ค่ะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครที่ยังไม่เคยใช้ไปลองเลยค่ะแก ดีจริงๆนะคะทั้งรอยฝ้ากระนะคะมันจางลงจริงๆถ้าใช้อย่างต่อเนื่องนะและก็ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยป้องกันการเกิดฝ้ากระใหม่ได้ด้วยคือรักษาด้วยนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของอนาคตของเราด้วยว่าเราจะไม่กลับไปเป็น ปัญหาซ้ำเดิมอีกนะคะวันไหนที่แบบดูแล้วฝ้าขึ้นชัดกระขึ้นชัดคิวช่วยคุณพี่ได้เสมอนะจ๊ะแล้วก็ เซรั่มของปีที่ผ่านมาหญิงพี่หญิงพี่ไม่ชอบ Estée แล้วเหรอ ก็ยังคงมีอยู่นะคะ ESTEE LAUDER Advanced Night Repair ตอนนี้เขาเปลี่ยน packaging ใหม่เรียบร้อยแล้วคือชอบ packaging ใหม่มากนะคะตัวซ้ายมือเนี่ย packaging ใหม่ตัวขวามือเนี่ยเป็น packaging เก่านะคะตัวเก่าเนี่ยเป็นแบบขวดเขาจะเป็นพลาสติกนิดๆแต่ตัวใหม่ของเขาเนี่ยนะคะจะเป็นแบบแก้วเออแล้วก็เสริมเรื่องความชุ่มชื่นได้ดีกว่าตัวเก่านะคะอย่างอื่นเรื่อง anti aging เรื่องอื่นๆนะคะเหมือนกันหมดแต่ตัวใหม่เนี่ยทำให้ผิวของเราชุ่มชื่นได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นคืออะไรคะ รักเขาไปอีกคือรักตัวใหม่เยอะๆมากๆเวอร์ๆไปอีกคือจากที่รักตัวเดิมอยู่แล้วก็แบบ หมดใจนะ ใครอยากได้เซรั่มที่ช่วยในเรื่องของ anti aging Estee Lauder Advanced Night Repair ยังคงยืนหนึ่งในใจหญิงพี่เสมอ อ้าย ต่อไปนะคะในกลุ่ม oil กันบ้างนะคะ oil ในปีนี้มีเข้าแชมป์ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน หนึ่ง จากแบรนด์ Pixi สอง จากแบรนด์ The Ordinary ค่ะ มาพูดแบรนด์ The Ordinary กันก่อนนะคะ oil ตัวนี้พี่อ้อมใช้กลางวันใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะคะน้องๆค่ะแต่พี่อ้อมเลือกใช้ในตอนกลางวันเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยพี่อ้อมใช้ Pixi ไงนะคะก็หยดลงไปนิดนึงทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่นยาวนานได้ตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็เนื้อเนื้อของเขาดีแต่ค่อนข้างหนักนะคะใครหัดใช้ oil ตัวนี้คือต้องแบบ ระมัดระวังนิดนึงแต่ก็ไม่ได้หนักจนเกินไปเขาอยู่สายกลางๆค่ะน้องเออกลางๆนะคะยัง กลางๆใครที่อยากเริ่มต้นในการใช้ oil ก็ยังคงใช้ได้อยู่นะจ๊ะสำหรับแบรนด์ Pixi ตัวนี้นะคะ Pixi ตัวนี้เป็น retinol oil คุณน้องค่ะไม่ใช่ oil ธรรมดานะแกเป็น oil ที่มีส่วนผสมของ retinol นะคะเพราะฉะนั้นคืออะไรคะชุ่มชื่นด้วยนะคะช่วยของเรื่องรอยเหี่ยวย่นด้วยคือดีไปอีกเรตินอลจาก Pixi นะคะราคาดีด้วยราคาประมาณเก้าร้อยกว่าไม่ถึง หนึ่งพัน บาทต้องใช้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นนะคะอะไรก็ตามที่เขาเขียนว่ามีส่วนผสมของ เรตินอลเรตินเออะไรอย่างเงี้ยกลางคืนเท่านั้นนะลูกอย่าใช้ตอนกลางวันเด็ดขาดนะคะ ก่อนที่จะใช้คือก่อนนอนแล้วค่อยทาปิดไฟแล้วนอนเลยนะคะเพราะว่าเขาไม่ชอบแสงแดดเลยไม่ชอบแสงไฟไม่ชอบอะไรที่เป็นแสงคุณอยากใช้สกินแคร์นะคะที่มีส่วนผสมของเรตินอลได้ผลคุณต้องหลีกเลี่ยงแสงทุกชนิดโดยเฉพาะแสงมือถือนะคะทุกแสงรวมไปหมดนะลูกนะอ่ะต่อไปนะคะกลุ่มของครีมทาใต้ตานะคะยังคงเป็นตัวเดิมนะแก The Ordinary Caffeine นั่นเองตัวนี้รีวิวไว้ให้แล้วนะคะไม่พูดมากคือแก้ใต้ตาโทรมได้ดีมากแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะคือใช้แล้วเห็นผลจริงหวังว่าจะถูกใจกันนะคะทุกคนและหวังว่าคลิปนี้จะไม่ยาวจนเกินไปถ้าผลิตภัณฑ์ตัวไหนพี่อ้อมเนี่ยเจาะลึกรายละเอียดน้อยจนเกินไปน้องๆเนี่ยอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถถามกันเข้ามาได้นะคะและก็สกินแคร์ทุกตัว ที่นำมาพูดในวันนี้นะคะใช้ได้ทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงด้วยนะคะน้องๆที่อายุน้อยกว่าพี่อายุเท่าพี่หรือว่าอายุมากกว่าพี่อ้อมสามารถใช้ได้หมดทุกเพศทุกวัยนะคะสกินแคร์เป็นอะไรที่ ยูนิเซ็กอะค่ะคุณน้องค่ะไม่ได้แบบระบุเจาะจงว่าต้องเป็นผิวของผู้หญิงเท่านั้นผู้ชายก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้พี่อ้อมพร้อมสวยได้ไม่ยากต้องขอลาไปก่อนนะคะมีความสุขกันตลอดปีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบาย